สวัสดีครับ พบกับ Anews Time ครับ กับการอัปเดตข่าวสารทุกแวดวงสังคมครับ ทั้งในและต่างประเทศ ในส่วนของคลิปนี้พาทุกท่านมาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มผู้พิการนะครับจำนวนกว่า สอง ล้านราย จะเริ่มการจ่ายในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นการจ่ายแบบครั้งเดียวและก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ไปดูเนื้อหาข่าวของวันนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ แฟนเพจ Facebook ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการนะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการจ่ายเงินให้กับผู้พิการนะครับ ทั่วประเทศ มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ให้กับคนพิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน หนึ่งพัน บาท จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ โดยเป็นการจ่ายครั้งเดียวและก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ จ่ายครั้งเดียวไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ โดยมีการแบ่งการจ่ายในกรณีต่างๆนะครับ หรือว่าแยกย่อยเป็นกลุ่มต่างๆเนี่ยออกเป็นดังนี้นะครับ หนึ่ง คนพิการที่รับเบี้ยคนพิการผ่านบัญชีธนาคารนะครับ กลุ่มนี้จำนวนประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งล้านหกแสนคนทางด้านกรมบัญชีกลางจะโอนเงิน หนึ่งพัน บาท เข้าบัญชีคนพิการโดยตรงนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ก็คือภายในพรุ่งนี้นะครับ เพราะนั้นพรุ่งนี้ หนึ่งล้านหกแสนคนจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารจากกรมบัญชีกลางนะครับสำหรับผู้พิการที่มีบัญชีธนาคารอยู่ก่อนแล้วนะครับ ส่วนผู้พิการกลุ่มที่สองนะครับ เป็นคนพิการที่ไม่มีบัญชีธนาคารเงินฝากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็คือเทศบาลหรืออบตนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะเป็นผู้จ่ายเงินสดให้กับคนพิการจำนวนนี้กว่า สามแสน คนทั่วประเทศ อันนี้จะดำเนินการจ่ายนะครับ ภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือจ่ายให้แล้วเสร็จภายในกลางเดือนหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของคนพิการนะครับที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการจำนวนอีกกว่า หกหมื่น คนนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ หรือพมจ.จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงนะครับ หรือว่ามีการจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการ แล้วก็กลุ่มนี้ก็คาดว่าจะมีการจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกันนะครับ หากว่าหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปแล้วนะครับ ผู้พิการท่านใดไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาในส่วนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลของท่านนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของ เอ่อ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ หรือโทรศัพท์ไปที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สามศูนย์สี่ และ สามศูนย์เจ็ด นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มคนพิการจำนวนกว่า สอง ล้านรายนะครับ ที่จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท นะครับ จ่ายครั้งเดียวไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ผมอธิบายทิ้งท้ายเพิ่มเติมนะครับ กลุ่มคนพิการกลุ่มนี้ จำนวนกว่า สอง ล้านคนนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไปพูดถึง มาตรการที่ทาง กระทรวงการคลังหรือว่าพม.ได้ออกมาชี้แจงหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของผู้พิการที่ จะได้รับก้อนเดียวนะครับ คนละ หนึ่งพัน บาท จ่ายครั้งเดียวจบ แล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียน ในส่วนของเงินเยียวยา กลุ่มเปราะบางอีก สิบสาม ล้านคนนะครับ นั่นก็คือเด็กแรกเกิด ถึง หก ปีนะครับ ผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มนั้นอีก สิบสาม ล้านคน อันนี้รอความชัดเจนจากทางด้านของ กระทรวงการคลัง แล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะครับ ว่าจะจ่ายอะไรอย่างไรเพิ่มเติม ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการจ่ายจริงเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนเช่นกัน เพราะนั้น สำหรับคลิปนี้คนพิการเอากลุ่มนี้ไปก่อนนะครับ ตัดยอดกลุ่มนี้ไปก่อนนะครับ คนละ หนึ่งพัน บาทจ่ายครั้งเดียวจบ นะครับ บางส่วนคนที่มีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว หนึ่งล้านหกแสนคนรับพรุ่งนี้ภายในพรุ่งนี้โอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรง โดยกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอน ส่วนที่เหลือ อีกประมาณ สามแสนหกหมื่น คนนะครับ ก็จะมีทั้งเทศบาลอบตนะครับ เอาไปดำเนินการ สามแสน คน อีกหก อีก หกหมื่น คนก็เป็น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.เอาไปดำเนินการนะครับ มีทั้งการโอนเข้าบัญชีแล้วก็จ่ายเงินสดให้กับผู้พิการนะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ส่วนหลังจากวันที่ สิบห้า ไปแล้ว สิบห้า มิถุนายนไปแล้วผู้พิการท่านใดยังไม่ได้รับเงินเยียวยาก้อนนี้ ก็ไปเช็คตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ กรม ส่งเสริม พัฒนากรมส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะครับ หรือโทรศัพท์ก็ไปสอบถามนะครับ ในส่วนของของเงินก้อนนี้นะ มันจะคนละก้อนกับ เงินเยียวยาของกลุ่มเปราะบางนะครับ แยกแยกแยกจากกัน โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time นะครับ หากว่าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ออกไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับการนำเสนอข่าวในครั้งต่อๆไปด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ